เฮ้ยแล้วจะไปไหนกัน ซีดซาฮาเดเฮ้ยปิดไฟฉายเฮ้ยคุณแสบตาเหลือเกินแคมแคมถือ นี่ นี่สแลมสแลมดังสแลมดังดูแลวจำดูแลวจำง้อเป็นไงเป็นไงเป็นไงหล่อขึ้นมาทันทีอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว
อดน้ำตายอยู่แล้วไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนไปไอ้นี่ไอ้ Mountain เล็กตอบอ่ะโอ๊ก Mountain หาน้ำหาอาหารหน่อย
เฮ้ยเราอยู่ตรงอุโมงค์อยู่แล้วอะ อ่าตอนนี้
อุโมงค์จะเข้าไปหรือ
ตอนนี้เราก็อยู่บนหัวคุณโรลลี่นะครับเขาก็ผมว่าเขาไม่ว่าอะไรนะ อุ้ย ตกใจนี่ นี่อ้าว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  เฮ้ยได้ยินไงมะเนี่ย พี่ปอ
เอาเด้งหลุดออกไปเลย
อ้าวหลุดเหมือนกัน
<laughs> ลืมบอกไปถ้าขี่คอกันมันจะเด้งหลุด
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกครับ
หรือ
เอ้ยระระวังออกมาก็จะดีจะได้ฟังเขาไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งค่า ไม่ใช่ไม่ใช่โดนเตะสองพันแปดนะครับไม่เอานะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ speaker น่าจะนี้ ลองปะ เซิร์ฟหน่อยนะ พี่พี่ปอ
เธอห้าเธอห้า
เซิร์ฟห้าตีใครใครเป็นหัวใครเป็นหัว
ห้า อ่าพี่เองพี่เอง
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรับ เฮ้ยทำไมเน็ตผมแม่งกากจังวะ พี่ <laughs> โน
หาน้ำเร็วหาน้ำ
แป๊บนะเฮ้ยทำไมมันกินเน็ตกากจังวะ เฮ้ย
ต้องการน้ำ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคครับก็กลับมาต่อนะครับคือตอนนี้ <coughs> ตอนตะกี้เมื่อกี้ก็ กำลังจะไปลองเทสเน็ตดูนะครับว่าทำไมมันเป็นอะไรนะครับมันถึงแหลกขนาดนี้นะครับ
เอาเอ็น แอนหลุด
ใครนะ
รถ ล่หลุด
อ้าวใคีรมันมันมันเข้ามาก็อย่าอย่าเพิ่งยิงเขาบอกเขาไปก่อนว่า แอดแอดตี้ก่อนอย่าเพิ่งขยับไม่ขยับ ไม่ถ้าเขาขยับนี่ให้ทุบเลยครับพี่ พี่ปอ
แอบยูแอบ
อ๋อแอบอยู่แอบ
ถ้ามีปืนนี่
คุณทำไมคิดชั่วเงี้ยฮะ
ตุ้มสามแยกไปแล้ว
ทำไมคุณคิดชั่วเงี้ย
เฮ้ยไม่ฆ่าเขาไม่ฆ่าเขาทุ่มสามแยกทุ่มสามแยก
อ๋อ โหคุณคิดว่าดักดัก
เรา
ดักจุดเกิดอะโหอะไรอะ
เรารักกันรัก
แหม
กันคนไทย
แหมมันจะเกิดใกล้ผมหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> โอ้โหแม่งนานเหลือเกิน โอเคครับวันนี้มันเน็ตมันเป็นอะไรไม่รู้ครับก็ต้องขอโทษทีนะครับ โอ้โห นานเกิน เดี๋ยวผมจะต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวคัดกันนะครับ
หาของหาของจะกดน้ำ
โอเค โลครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ
ครับตอนนี้ก็เข้ามา
เฮ้ย ใครอะเฮ้ย ทำไมโรลลี่หัวหาย
ทำไมลงที่ท้าย
โอเคครับ ตอนนี้ก็
ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาอย่ายิงกัน
ครับตอนนี้ก็
ตีดิตี
ตรงนี้ไม่มีใคร
ตีดิตี
ตี
ตี
ใจเย็นครับ
เดี๋ยว ดูชื่อก่อนดิ
อ่ะ
ชื่อใหม่ไม่คุ้น
มาแล้วครับ
โอเค
เรียบร้อยครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ
หาน้ำหาน้ำเร็วแดงแดงแล้วเนี่ยแดงแล้วเนี่ย
เฮ้ย งั้นก็ไปหานี่ดิ ไปในตำรวจ
เฮ้ยก็ไปหาที่ไอ้ตำรวจ
ไปเล่นตอบเนี่ย
ไปเล่นต่อเนี่ย
เฮ้ยไปเป็นอุโมงค์ไง
ใกล้ๆเนี่ย
ไปไป ไปเดวโมงได้ไหมครับไปหาน้ำกัน
โอ้อุอุโมงค์จะรอดไหมนะ
ครับ โห สบายครับ คุณ คุณ คุณเป็นมือใหม่ฮะผมอยากจะให้
สบายครับ
ให้ดูอะไรครับ ดูแล้วจำไว้นะครับ ดูแล้วจำไว้
ดูแล้วตามไปนะ
ครับ ก็ก็เก่าพอสมควรครับ แต่ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญในการไฟเท่าไหร่
เฮ้ย แล้วอะไรอะ ไปแอบไปตรงอะไรกันนั้นอะ พี่นก พี่นกอยู่ไหนวะ
นึกไหนนะ
อ่า พี่นกเขาก็
โอ้โห อ๋อ ตรงนี้ผมก็ก็ก็พอมีประสบการณ์อยู่นะครับมันคือมันจะมีตัว speed อยู่ครับไอตัวเร่ง speed นั่นน่ากลัวมากครับ
เฮ้ย
วิ่งตามไปยันนู่นครับลงภูเขายังตายเลยครับวิ่งไวมากครับ
ซอมบี้หายไปไหนหมด โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับ ว่าเพราะมัน lag เหลือเกิน
หรือเปล่านะเพราะมันแหลกเหลือเกิน
โอ้โห
ก็คือ
ไม่มีไม่มีปืนเว้ย
ที่ผมรู้ก็พอมันจะมี
อย่า อย่าเพิ่งเดินไปนะ อย่าเพิ่งเดินไปนะ
มีบังเกอร์ บังเกอร์สองชั้นนะครับที่ที่หนีพ้น
ใช่
ก็คือแบบ
เฮ้ย เจอน้ำ
รถเดียวต้องไปถึงเลย
<laughs> เจอ เจอ can of soda ตรงเนี้ย
เอาไงครับนั่นไงครับยืนชาว ชาวล็อกยืนโยกอยู่นะครับ
เอาเปล่า เอาเปล่า เฮ้ย น้ำอ่ะ มี can of soda ตรงเนี้ย
โดดไป แล้ว อ่าอ่าผมยัง
เอาเปล่า
เอาเปล่า
จะเอาอะไรก็เอาเถอะ
จะบุกเบิกเลย
ผมมาสบายเรื่องเนี้ย ใครมาผมออกก่อนอะ
มาสบายเรื่องเนี้ยไปมาผมออกก่อน
เฮ้ย ผม
ก็คือใครจะเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนะ
ใครจะเปิด นี่ครับลงไปตรงก้น
ใช่ ลง ลง ลงไปเนี่ย ไอ้ ตรงสองชั้นเนี่ย
แต่แบบว่าบั้มมาก
ผมก็รอดแล้วอะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวผมไปหาดูปืนด้วยแถวนั้นมีปืนเปล่า
ฟาร์มนี้ skill บานเลย ครับ
อ่าดูนะ ดูเอ้า
ก็คือต้องลากมาฟาร์มก่อนนะครับ
สัตว์ล่วง ดู ดูแล้วจำ
ไหลครับไหล
ดูแล้วจำ
ลงไปเลย เอาเลยเต็มที่
โอ้
โอ้โห
โอ้เอาลงไป
โอ้โห ออกเกมตรงไหนอะ โอ้โห แหม แม่คุณ แม่คุณ
ตีนี่เร็วแล้ว เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นได้ชั้นเดียวขึ้นได้ชั้นเดียวอีกเพิ่งวัน
สัตว์ แม่ง โอ้โห ตี ตีลม ตีลม
นี่ไงมันขึ้นมาอยู่นี่
เข้ามาใกล้ๆอ๋อคือ
ให้ผมลงมาช่วยไหมครับ
มาช่วยก็ได้แล้วแต่ฮะ
เอาเอา
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยใครยิง
อะไรครับ
ใครยิง
ใครยิง
อะไรอะอะไรอะ
ใครยิงใครยิง
ทางฝั่ง ฝั่งซ้ายเราไม่เห็น
เอ้ยคนข้างบนอ่ะคอยดูคนด้วยดีกว่า
ไม่ใช่นุกโดนยิงอ๋อนุกมีฮอตเอิร์กนี่หว่า นุกยิงนุกยิง นุกยิงใครนก
เฮ้ยมันนี่มันนี่เห็นเห็นไม่ได้เห็นไม่ได้
เอ้ยมันนี่มันนี่เห็นได้
อ๋อสี่สิบดอลลาร์
นุกอยู่กันกับนก
เฮ้ยผมว่าเนี่ยนกสิบดอลลาร์
โอ้โหโดนทีนี่สองคน
โอ้โอ้
โอ้โห
ฆ่าคนโหดจริง
อ๋อมันจะได้เสร็จเร็วๆอะ
โอ้ผมสบายฮะสบาย
นกนก
สบาย
อ้าว มันนี่ มันนี่กู
วันนี้
มันนี่
วันนี้กู
มันนี่มันนี่
เพื่อจะเจอเงินก้อนนำเงินเป็นไงฮะแจ่มเลยฮะ
อ่า
โอ้โห นกได้ยินไหมเนี่ยนก
เงียบหายไปเลยนะฮะ
นกนกได้ยินไหมเนี่ยนก
เขาเขาปิดไมค์อยู่อ่ะ
ก็มีบังเกอร์นู้นนะพี่ไปได้ครับ
เขาเขาปิดไมค์
งั้นเดี๋ยวผมไปเปิดเลยแล้วกัน
นกนกปิดไมค์อยู่นกนกพูดไม่ได้ยินนก
โอ้โหตกใจ
เอาแล้วนุกไปปิดตอนไหนนุกบอกว่ามีคนอยู่ข้างหลังไม่มีคนดูเลยอ่ะมีมีน้ำเนี่ยไปเก็บน้ำดิ
ก็พี่ไม่ได้บอกอ่ะพี่ปิดไมค์อยู่อ่ะ
บอก
โอ้อุตส่าห์บอกให้เรื่องอ้อมไปหลังแล้วอ้อมไปหลังไม่มีคนได้ยินเลย
เอ้าพี่ปิดไมค์ในที
ไม่ได้ยินเลยครับ
เอส สามอยู่อ่ะ
ตอนนี้เราลากมาหมดแล้วนะครับ
โอเคครับ
อ่ามีขวานแล้ว
ทำการฟาร์มได้ ระวังนะครับมันพวกนะครับ
โอ้โหแม่งแหลกว่ะ เฮ้ยคุณคุณแหลกเหมือนกันเปล่าครับ
ไม่ไม่ค่อยแหลกผมไม่ค่อยแหลก
คือแบบซอมบี้แม่งเดินนี่แบบ dubstep เลยอะครับ
อาจจะมี footwork ดีครับ
คุณครับผมเสียเสีย
ผีกระลวง
คุณผมเสียสละให้คุณตีซอมบี้ไปเดี๋ยวผมเก็บตังค์
โอเคครับ ผมอยากได้ skill ครับ
เป็นการสละที่
skill ผมได้
น่ารักมาก
ได้ไม่ถึง
ใครใครจะเอาเก้ามมนะ
ยังไม่
เอามีเหรอ
อ่ะ
มีเหรอ
เนี่ยเก้ามมนะครับลูกกระสุนนะ
เอาไหลไหลไหล
ไปเก็บนะมาเก็บนะ
ไหลไหลไหลลงข้างล่างไปแล้วเก็บให้ทีเก็บ
ไหลไหลแล้วก็ลงมาตรงนี้เลยมา
ไหลไหลก็ลงมาตรงนี้เลยมา
ให้ที
อ่า
มีช่องป่ะมีช่องป่ะ
ตรงนู้นขึ้นตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นะครับเห็นตรงก้อนหินนะมันมันขึ้นได้นะครับ
เอาเห็นคนในบนเขาเห็นคนบนเขาสองคน
ข้างล่างแล้วอ่ะ
เห็นไหมคนอยู่บนเขา
ไอ้สัส
บนเขาครับ
เห็นเปล่าข้างบนถ้ำบนถ้ำบนถ้ำมีสองคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
มีปืนเปล่า
ยิงเลยป่ะ
อะไรทำไมกันไม่ดูกันเลยอ่ะ
ยิงเลยป่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวก็ไปกัน
อะไรอ่ะ
ปืน
หมดอ่ะ
เก็บปืนมาให้ด้วย
เอาไงยิงเลยป่ะ
ถ้ามีเก้ามมนี่จะไปบู๊อยู่แล้วเนี่ย
ไหนอะ
เดี๋ยววิ่งไปเอาปืนเดี๋ยววิ่งไปเอาปืน
ไหนอะ
งอเก็บปืนก่อน
นกนกนกปืนอยู่ไหนนก
เดี๋ยวนะครับผม
ปืนปืนปืนเก้ามมอยู่ไหน
มันเป็นปืนเลยนะปืนพกเนี่ย
เออนั่นแหละเอาปืนมาเดี๋ยวไป
ตรงนี้มาเดินเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้
แล้วสเต็ปจริงไหมครับผีเนี่ย
ปืนหายไปไหน
ไม่มาเอาลูกเก็บนะ
เอาเอาเนี่ยจะไปบู๊กับมันอยู่เนี่ยมันวิ่งมันวิ่งมาแล้วนะมันวิ่งมาแล้วข้างบนน่ะไปเป้า
อุ้ยไอสัตว์แม่งยังโดนอีก
อุ้ย
ไหนเก้ามมนกไหน
ใครใครมียามั้งครับแม่
นุกนุกปืนอยู่ไหนไม่เห็นมีปืนเลย
ไม่มีเลยครับเดี๋ยวติดไม่มีเลย
เอาปืนนุกมีลูกซองอยู่อ่ะใช้ลูกซองเลยเดี๋ยวใช้
เนี่ยมาเก็บกันนุกเนี่ยมาเก็บกันนุก
มันวิ่งไปไหนแล้วเมื่อกี้มันวิ่งข้ามเขามา
มันอยู่ข้างบนมันไม่อยู่เลยมันไม่อยู่เลย
เร็วเร็วเร็วปืนมาเดี๋ยวจะขึ้นไปช่วยยิง
เฮ้ยคุณคนมียาเปล่าครับคุณ
ผมไม่มีเลยครับ มีแต่ช็อกโกแลตนะครับ
โอ้แม่งช่วยยาอะไรไหมเนี่ย
ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะนุกจะโยนนะนุกจะโยนนะ
อ่าอ่าเร็วเร็ว
อ้อมมายิงเลยไหมครับหรือไง
เอาลูกกระสุนไปด้วยลูกกระสุนไปด้วย
ลูกกระสุนกูไม่มีครัช
กระสุนไม่มีจ้ะ
มาอีกแล้วครับโอ้ย ไปเลยครับเดี๋ยวผมฟาร์มดักให้ตรงนี้
เอาไอ้สัตว์ตาย
เหี้ยแล้ว
เฮ้ยมันโดนได้ไงวะ เฮ้ยคุณครับผมตายครับแม่งแหลกเกิน
อยู่ที่
โอ้โห ดูนะครับความความเป็นเพื่อนนะครับผมตายนี่แม่งไม่มีใครมาไว้อะไรเลยครับ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
โอ้ลง
นกยังอยู่
เฮ้ยกูดาวแล้วครับคุณครับ
มันยังอยู่เหรอ
อยู่หลังก้อนหิน
โอเคครับ
ตายแล้วครับ
ตายแล้วครับเพิ่งมารู้เหรอครับ
ยังอยู่นะ
ดูซอมบี้แม่งยืน
ลงไม่ได้
ยืนไว้อะไรศพกูเฉย
ผมติด ติด
นกวิ่ง
ติดภารกิจเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
ได้พี่
ซอมบี้มันขึ้นได้ระวังนะระวังระวังซอมซอมบี้มันขึ้นกระสอบทรายนี้ได้ระวัง
ครับก็ผมบอกแล้วนะครับ
อ้าว
ครับอย่าขึ้นครับตรงนั้นนะครับมองไปตรงก้อนหินใหญ่ๆนั่นก็ขึ้นไม่ได้นะครับ
อ๋อครับ
มันไต่ขึ้นมาเมื่อกี้ผมยังวิ่งตอนกลับมาครับไม่ทันครับ
โอ้โหแม่ง
มีแนว
สัตว์ เฮ้ยเก็บ เอ็ม สี่ ไอ้ mini X อะไรไปดิ เฮ้ยข้างข้างบนมีน้ำข้างบนมีน้ำข้างบนรถถังมีน้ำ
ครับครับ
โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ผมว่าน่าจะจบลงได้อย่างไม่ happy ending นะครับ แต่ก็ น่าจะดีโอเคครับคุณพวกพวกคุณพวกคุณก็ลาลาคุณผู้ชมไปก่อนได้ไหมครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ โอ้
ลาด้วยครับ
โอ้
โอ้ไหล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 
ไอ้สัส
โอ้แล้ววิ่งขึ้นไปทำไมครับไปไปฆ่ามันใช่ไหมครับ
โอเคครับผมว่า
แล้วรีบหนีครับ
ปล่อยปล่อยไอ้พวกนี้
มันอ้อมผมว่ามันอ้อมครับเราก็ต้องอ้อมไปหามันนะ
โอเค
มันอ้อมแต่ไม่รู้มันอ้อมไปทางไหน
โอเคครับ คนอื่นไม่ต้องฟังฟังกูก็ได้ครับแม่งเล่นกันอย่างเดียว
คนอื่นไม่ต้อง ฟังกูก็ได้
ครับผม
โอเคครับ
ผีตามอยู่ข้างหลังผีตามอยู่ข้างหลัง
ฟังอยู่ครับฟัง ฟังอยู่ครับ
โอเคครับ คุณก็ช่วยช่วยลาคุณผู้ชมหน่อยครับ
คุณคุณ อ๋อบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับแต่น่าเสียดายครับที่จบไปไปหน่อยนะ
โอ้โห
โอเคครับ จบไวไปหน่อยนะครับ
ครับ
แม่ง
จบไปครับ
<laughs> พิธีกรตายนะครับ ช่วยอะไรไม่ได้นะ
อ่า
วิ่งขึ้นเสียเปรียบนะถ้ามันมีปืนมันเห็นเราก่อนนะ
โอเคครับผมก็
ครับ
ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่ง
สำหรับ part นี้ก็
ครับ
จบไปแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ